สบายดี สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน วันนี้ทุกคนน้องดีมเนาะเห็นพอแล้ว จูดชื่องัวบอกเลยว่าขี้ควายแหละตอนน้องดีมไปเก็บมาเนาะเอามาจูดแล้วก็เดี๋ยวสิไปถามพอแล้วเนาะว่าพอแล้วสิจูดไปใส่ไปใส่หยังก่อนที่ไปชมคลิปก็ฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้น้องดีมน้องด้าด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นตอนสวยๆน้องดีมเห็นพอแล้วจูดนะอ่ะสิไปใส่ นี่จูดแบบเป็นกองเลย เอาว่าจะจูดไปใส่ใส่นะ
สวัสดีเด้อสวัสดี
<laughs>
จูดไปใส่เฮ็ดฝุ่นไปใส่นา
อ๋อไอ้ฝุ่นเสนา โอ้
มันบ่จูดก็ มันย้านมันเป็นเกิดปวก มีปวก
อ๋อเป็นปวกเนาะเปล่าไอ้เนาะ พุ่นน่ะควัน
แต่ว่าถ้าเราไปบ้านเลยน้ำปวกขึ้น
อ๋อปวกขึ้นเนาะ
ขบวนแน่เรียม
ปวกขึ้นกินข้าว
เรียมบ่ได้ขบวนแน่
เลย
แล้วก็
เบิ่งหยัง
ขบวนแน่แม่เรียม
อัน
เบิ่งหยัง
บ่แน่
เบิ่งหยัง
บ่แม่บ่แน่บ่แน่เว้ย
เด้เด้ อ๋อถ้า
นี่มันอันนั้น
เลย
มันมันจะเกิดหญ้าถ้าผู้จูดนะ
เกิดหญ้าแม่นบ่
แต่ว่าขี้อยู่ในขี้งัวมูลงัวนี่เด้
เลย
มันจะมีแก่นหญ้าต่างๆนะเวลากินเข้าไป
อ๋อ
มันจะมีแก่นหญ้าอยู่ในนี้
เพราะว่าอันกินหญ้าเนาะงัวก็เลยกินหญ้า
ถ้าไปว่านใส่อันพืชเลยใส่อัน
อืมควัน
นาเลยมันก็จะเกิดหญ้าประเภทต่างๆขึ้นนาเขา
เลย ฉะนั้นเราต้องจูดเนาะ
นี่
พุ่นน่ะควันอื้อหือ
จูดก่อนแล้วค่อยไปเอาไปว่านสนามันจัง มันจะบ่
จึงบ่เกิดหญ้าเนาะ
จะบ่เกิดหญ้าแล้วก็บ่มีพวกพวกกินข้าว
โดย
มันจูดยากเลยมันเปียกหลายแล้ว
เนาะ พุ่นน่ะ
งัวงัวน่ะถูกฝน
ขี้งัวถึกฝน
เอามาไว้อันนี้แล้วมันฝนหัวใส่
อ๋อ
กล่องอยู่นี่จูดบ่ได้แล้วมีแต่สี่ห้าเป่าอยู่หันสิจูดได้คือ
เลยแข็งโป๊ะเลย <laughs> โอ้โห แบบลุกลุกแบบบ่เห็นควันไฟ
อันนี้ควรแล้วนี่นะ
และควันแต่บ่เห็นไฟ
อ่าควรไฟแต่ว่าแปลวไฟมันจะอยู่ในพุ้น
อ๋อ
ต้องหุ่มหุ่มหุ่มขึ้นมาเพราะว่าขี้งัวเปียกเลย
เลย อืมฟ้าลมพัดดิสบาย
มันบ่เปียกมันก็จูดง่ายกว่านี้
เนาะเห็นแม่จูดอยู่ง่ายง่าย เพราะว่ามันบ่เปียก
เอาป้ามันนี่ก็ให้มันเอาดนหน่อยนึงให้มันไหม้เบิดมันมาปิ้นปิ้นปิ้นแล้วเอาน้ำมาหวดแล้วก็
เอาน้ำมาหวด อ๋อแบบ
เอามามอดเอาแล้วทำบ่มอดมันก็ไหม้จนเบิดนั่นแหละ
คือท่านเหรอ <laughs> คือท่านั้นถ้าถ้าเอาบ่ทันไม่หมดเลย เดี๋ยวติดตามเป็นระยะระยะนะทุกคนว่าถ้าแบบ พอแล้วว่าได้ได้แบบ มันสิมุนขนาดใดหรือว่าสิเป็นก้อนคือกัน ตอนนี้แบบโอ้โหก้อนแบบแข็งโป๊ะเลย อือหือ นี่พอสิอบไปนี่ก่อนแล้วมันค่อยเที่ยวปีนเอาโอเค น้องดีขี้ดื้อ กินมากำไย โอ้โหวันนี้มีฮอตสามกองพุ่นแหละพ่อ <laughs> เฮ้ยเอาไปเอามาปั่นแบบอันควันอันเผาถ่านนะแบบมันออกพุ่งขึ้นนะ แต่อันนี้มันจูดขี้งัว นี่ตัวนั้นมันมีอันมีไฟ นี่ถ้าตัวอันนี้เป็นกระสีดำๆเนาะแต่อันนี้ยังเผาบ่หมดเนาะ
นั่นแหละ พูดให้แล้วซะจะว่าเนี่ยมันแล้วซะ
<laughs> เอาสามกล่องมานึ่งเลยสวะแล้วแล้วพร้อมกันเลยสวะ <laughs> โอ้โห นี่อืม ว่าบ่ทันเนาะเพิ่นน่าจะซักเขาให้สิเนาะเพิ่นเอาเขียวงามขนาดนั้นไหม
อืมเขาให้พูดแหละ
ถ้าแม่นปีกายก็เฮาเนาะเฮ็ดอยู่เนาะเขียวอันเหลียวขึ้นไปแล้วเขียวเอิดตื้อต่อ ปีนี้บ่ได้เฮ็ด
ทุ่ม
แม่นเขียวอุ้มทุ่ม
เกี่ยวกับเติบอยู่เลย
<laughs> ขี่รถผ่านไปผ่านมาแถวนั้นน่ะเหลียวเบิ่งตลอดงามงามเลย แต่ฝั่งนี้เนาะเนาะเพิ่นยังบ่ค่อยปลูกหยังก็เลยแบบ ว่างเปล่า นี่โอ้โหบนนี้แดง แดงสุดๆ อันนี้มันกองที่สองอันนี้กองที่สาม นี่ ก็สิเฮ็ดประมาณนี้เลยอือหือ พุ่นควัน ว้าว ต้นกองทำอิฐนี้อันอีกอีกแป๊บนึงก็ได้เนาะพ่อเนาะเพราะว่าอันมันไหม้เกือบหมดแล้วเนาะ
ประมาณจะสิบนาที
แม่นอีกสิบนาทีได้พอแล้วว่าอันนี้มันยังบ่ได้อันนั้นแห้งยังบ่ได้เพราะว่า อ่า กองที่สามพอแล้วหาจะจูดใหม่ ว้าว อือหือคุณนะเป็นแถวเลย <laughs> โว้ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนกล่องนี่อันจูดแล้วเลยเนาะว่าพอแล้วสี่อันหมดแบบใดโอเค เดี๋ยวติดตามตอน เดี๋ยวติดตามขั้นตอนต่อไปกันเลย โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็ สิอ่า เอาน้ำยันยัน สิเอาน้ำหดเพราะว่าตัวนี้เดะแล้วแล้วเนาะพ่อเนาะ โอ
เอออันนี้
้
คือสิได้แล้วแหละ
แมน
ได้ละ
เดี๋ยวเอาไว้โดนกันนี่สิกลายเป็นขี้เถ้าหมด <laughs> เป็นชั่วโมงเลยก็นะพ่อเนาะจูดอีเนาะ
นี่แหละ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลย
ยุบลงหลายเติบได้นี่
แม่นเมื่อกี้กล่องกล่องใหญ่เติบ
ห้าเป่านี่อาจจะได้อยู่สามเป่านี่แหละสาม
อ๋อ ฮะ
เอามาน้ำนะ
เอาอย่าง
เอาน้ำ
น้ำไปอย่าง
เอามา
นี่อันนี้ก็ซีเมนแบบอ่าวิธีอ่าจูดขี้งัวของพ่อแล้วเนาะพ่อเนาะจูดแล้วเขาก็หดเพื่อ
น้ำมอด
<laughs> ให้มันมอดฮะ แป๊บนึง
เอาน้ำนะ
อันนั้นไม่อย่าง
เอาน้ำอ่ะ
อันนั้นไม่อย่าง น้องดีซิลิน
นี่เหรอลูก
นี่แล้วก็จังไรอันป้ายมันแห้งอะพ่อเนาะแห้งนิดนึงมันบอกค่อยเอาใส่เป่าหรือว่าใส่เลย
ปลาให้ไฟมอด
อ๋อให้
ปลาให้ไฟมอดแล้วก็จึงเอาใส่เป่า
โอเค แล้วก็ไป
ไฟมอดแล้วก็ ให้อันน่ะ ฝุ่นมันเย็น
หน่อย
แล้วว่ามันร้อนเราเอาไปใส่เป่าก็มันก็ไหม้เป่าหมด
แมนแล้วก็มันสิเอาไปใส่นานะพ่อเนาะ
แม่เอาสิเอาไปว่านใส่ข้าวอยู่นะ
ให้เดี๋ยวบ่ว่าเนาะ
บ่ว่านใส่ให้บ่ได้
อืมว่าจะให้บ่ได้เนาะไม่ได้นา
แล้วก็เอาถ้ามันเอาหลายได้ก็เก็บไว้ใส่ สวนผักได้
ไม่ใช่สวนผักเนาะถ้าเอาหลายเนาะ โอเคทุกคนนี่ก็สิเป็นตัวอย่างอ่าก็กองที่หนึ่งก็แล้วแล้ววันนี้พอแล้วก็สิเอาสวนให้หยัง สวนเออทางในมาแล้วก็สิวู้ควัน สีดน้ำใส่อีกเนาะพ่อเนาะ
นี่ครับ
เฮ็ดคือแบบควันปูน
โอ้บางบ่อนก็ยังบ่ไหม้เลย
<laughs> โอ้ทางในเนาะ
แห้งบ่เอาเพราะว่า มันเปียกนะ
หน่วย เอ๊ะบางบ่อนยังบ่แห้งสำหรับพ่อเนาะ เอ้ยยังบ่อันถูกไฟซ้ำ
มันเปียก
โอ้โห
จ้า
ยากปะ
ไปหมดเลยเด้
แม่น
อันนี้ยังบ่ไหม้เบิด
อืมยังเป็นขี้ดินอยู่
ขี้งัว
อันแรกได้มันแบบมีขี้ดินอันโกบอยู่นำบางอัน เหอบางตัวก็ยังบ่แห้งเทื่อแต่แต่ก็พอแล้วได้มอดแล้วก็ <gasps> มอดเลย อันนี้ก็สิอันเฮ็ดแบะๆออกเนาะเนาะเพื่อให้อันควันมันหยังก็คนอื่น
เพื่อให้ไฟมอด
แม่นเพื่อให้ไฟมอดไว แล้วก็สิเอาน้ำสีดซะอีกเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละ
นี่ ว้าว ชื่อ
แต่ก็ใครกลัวบ่จุดมันจุดเลย
อืม
มันเปียก เปียกมันก็บ่ไหม้เบิด
แมน มันเปียกแล้วก็บ่ไหม้หมด
มันเปียกฝนเด้
โอ้ยบ่ทันเห็นพอเนาะแล้วฝนแบบตกอะมันผ่าใส่
หัว
หัว ทั้งหัวทั้งผ้าแหล้วเพราะว่านั้นพร้อม นี่ สีดใส่ สีดน้ำใส่ ชิบ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนก็สิปะให้ อ่าควัน ระเหยหมดเนาะพ่อเนาะแล้วก็สิตักใส่เป่าเนาะบ่ซั้นเป่าสิไหม้ได้ <laughs> นี่วิธีพอแล้ว
ให้ฝุ่นนี่แห้ง
แม่น
แล้วมื้ออื่นพุ่นแหละจึงได้ตัก
อ๋อถ้ามื้อแลงฝนตกใส่เด้ซัว <laughs> แบบ
มื้อแลงฝนตกเราก็ต้องได้เอาสังกะสีมาปกแล้ว
บ่ซั้นละสะหมดแล้วพ่อเนาะ แล้วเหยเป็นน้ำๆหมดเลย โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมก็ขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ก็ฝาก พี เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งโฆษณาน้องดีมน้องด้าด้วยนะคะแล้วคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมน้องด้าให้คลิปต่อไป แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ หาเล่นยัง บ๊ายบายนี่ธรรมชาติรอบข้าง จอด